สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในแมพ Need More Poop นะหรือว่าต้องคลี่มากกว่านี้ ซึ่งเป็นแมพที่แบบแค่ชื่อก็สุดยอดแล้วนะฮะผมบอกเลยนะว่าแมพนี้เนี่ยเป็นแมพแนว Need More Heat นะฮะที่ค่อนข้างจะอุจจาตามากๆนะ แต่ก็ฮาแหละก็เป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ ก็คือมีคนขอให้ผมเล่นมานะฮะ แล้วไหนๆผมก็เล่นแมพแบบจะลองการไปฉี่ตอนตี 3มาแล้วนะ ก็แบบนี้เนี่ยจะเป็นแบบ combo ที่ค่อนข้างดีอ่ะ play ไปเลย ทำไมมีเสียงเอฟเฟกต์แปลกๆวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว <laughs> นี่มันระเบิดใช่ไหมเนี่ย ตื่นมาเรียบร้อยนะฮะตัวเอกเรา เบรอ ฉันรู้สึกป่วยอ่ะ ฉันควรจะไปคลี่นะ โอเค objective แรกนะฮะ ไปทำการคลี่นะ คือเกมนี้นะฮะ เหมือน Need More Heat มากๆนะ คือ layout บ้านเนี่ย คือใช่เลยนะ แทบไม่ต่างกันนะเอาเป็นว่าไปคลี่กันนะฮะ ในห้องน้ำนะปึ๊บ คลี่ไป เออ เรียบร้อยได้ 0.4 แล้วไงต่อ โอเคทำการกดชักโครก ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ไปทำการคุยกับพ่อกันนะ ผมบอกเลยนะฮะว่าถ้าเกิดคุณดูตอนกินข้าวเนี่ยแนะนำให้ปิดไปก่อนนะ <laughs> คือแบบเนื้อหามันสุดยอดมากนะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นความสุดยอดของไอเกมนี้ในอีก1 นาทีข้างหน้านะ คุยกับพ่อกัน พ่อผมรู้สึกป่วยอ่ะ แล้วผมก็ขี้ไม่หยุดเลย ฉันไม่เชื่อแก พ่อลองใช้เครื่องวัดคลี่ดูสิ ให้เอาแบบเครื่องวัดอนุภาคของคลี่ แล้วก็โมเลกุลของคลี่ในอากาศ ได้โปรดเถอะพ่อ <laughs> เครื่องมันดู advance เหลือเกิน โอเค โอ้เดี๋ยว <laughs> เครื่องใหญ่ๆวัดไป 0.4 คลี่ มันก็ยังไม่พอนะ และตอนนี้ก็ไปสัมภาษณ์งานได้แล้ว ลูกจะต้องหางานจริงๆนะ โอ้แมน โอเค สรุปนะฮะในเรื่องแบบนี้ก็คือเราเนี่ยจะต้องโดนพ่อบังคับไปสัมภาษณ์งานนะ แต่ว่าเราไม่อยากไปก็เลยต้องทำการคลี่ให้เยอะพอที่แบบทำให้พ่อเราเข้าใจผิดว่าเราป่วยนะ เอาละไปทำการคลี่เพิ่มกันนะฮะ ปึ๊บ เป็นในเรื่องที่เรียบง่ายมาก แล้วก็สุดยอดมาก เรียบร้อยนะฮะคลี่เสร็จแล้ว แล้วก็ ยังไงต่อ โอเค นี่คือความอุจจาตาอย่างแรกของแบบนี้นะฮะ คือ objective ต่อไปทำการกินขี้ตัวเองนะ ก็ let's go น่าจะเป็นปกที่สวยมาก แย่ แต่ก็ไปกันเลย เฮือก <laughs> กินแบบนี้เลย โอ้โห แล้วมีคำพูดบอกเลยนะแบบกรุบอะไรประมาณนี้เป็นแบบเสียงกลืนไปเข้าไป กินไปทำไมวะเนี่ย ผมมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วเพื่อจะบอกพ่อว่าผมมีปัญหาในการคลี่จริงๆ อะไรนะ คุณพ่อช่วยวัดผมอีกรอบหนึ่งได้ไหมเพื่อตรวจสอบว่ามันมีโมเลกุลของขี้เยอะขึ้นหรือเปล่า ได้สิแต่ได้โปรดไปสัมภาษณ์งานเถอะนะ ผมมั่นใจว่าผมมีปัญหาในการขับถ่ายหรือว่าโรคอื่นที่เกี่ยวกับครี่ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ชีวิตแบบคนปกติไม่ได้ได้โปรดตัวผมเถอะคุณพ่อ โอเค โหเราพูดแบบยาวมากเอาละตรวจไปนะฮะอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะว่าคลิปนี้จะมาทำอะไรกันก็คือเราเนี่ยจะมาหา ending ทั้งหมดกันนะฮะซึ่งมี4 ending นะอันนี้เราจะทำแบบ good ending ก่อนก็ตอนนี้นะฮะครี่เพิ่มจาก 0.4 เป็น 1.2 นะมันก็ยังไม่น่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะได้โปรดไปสัมภาษณ์งานเถอะอะไรนะเป็นไปได้ยังไงที่มันไม่น่ากังวลอ่ะฉันจะต้องคลี่มากกว่านี้ โอเค ทำการเอาค้อนจากกระลาช โอเค layout เหมือนกันมากนะฮะบ้านสองบ้านนี้นะแล้วก็เอาค้อนไปทำการพังส้วมเพื่อเพิ่มแบบโมเลกุลของครี่ใช่ไหมเอาละ พังไปนะครับระเบิดเลยครี่เต็มห้องเอาละไปทำการคุยกับพ่อกันคุณพ่อผมมั่นใจนะว่ามีครี่เยอะเกินไปแล้ว โอเคเดี๋ยวฉันจะตรวจอีกรอบหนึ่งก็ได้ 2.6 ก็ยังไม่พอ ว่าแต่แกไปหาคลี่เพิ่มมาได้ไงวะเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกพ่อผมจะไปละ ฉันจะต้องคลี่มากกว่านี้ <laughs> ยังไม่พอเอาละทำการคลี่ลงหนังสือนะฮะ6 เล่มนะเรียกได้ว่าไม่ต้องทำการบ้านแล้วจังหวะนี้ไม่ใช่เราอยู่ในวัยทำงานนี่หว่า ว่าแต่เราแบบเราตัวเล็กแค่นี้เราต้องทำงานด้วยเหรอ <laughs> นี่เราแบบใช้ labor เลยปะเนี่ยแบบว่าแรงงานเด็ก ช่างมันแล้วกันทำการคลี่ต่อไป เต็มปากเต็มคำ ว่าแต่อันนี้เป็นป้ายอะไรเนี่ย อันนี้เป็นเบอร์ hitman อันนี้คือแบบเป็นอันนี้ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันนะเอาละกลับไปคุยกับพ่อก่อนผมมาที่นี่อีกแล้วเพื่อขอการตรวจสอบหน่อย แกควรไปทำงานได้แล้วนะ เอาละวัดต่อนะฮะเพราะเราใจดีมากเลยนะมันแบบไม่โยนเราไปที่ทำงาน 12.8 ก็ยังไม่พอที่จะอยู่บ้าน อะไรนะ โอเคถ้างั้นผมรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรต่อ ทำการคลี่ใส่ อ่างน้ำนะฮะ bathtub นะ เรียบร้อยมีเพลงขึ้นด้วยลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไม่รู้ มีการแบ่งแบบ extreme เรียบร้อยบวก5กลับเพื่อพ่อกัน พ่อรู้ใช่ไหมว่าผมมาที่ทำไม อะไรเนี่ยไปทำงานได้แล้วเบร คุณพ่อก็รู้คุณพ่อจะทำอะไร ก็ได้ 17.8 ก็ยังไม่พอที่จะอยู่บ้านอยู่ดีนะลูก มันเริ่มซีเรียสแล้วฮะ เอาละ ทำการเปิดมันเป็น water installation สักอย่างหนึ่งอะคือมันเป็นท่อน้ำนะฮะก็คือ เป็นแบบโครงข่ายท่อน้ำในบ้านอะตรงกระลาดเปิดไปนะฮะแล้วก็ เปิดไม่ได้หา crowbar มางัดมันออกมาปึ๊บ แล้วก็คลี่ลงในท่อน้ำนะฮะเพื่อให้ทั้งบ้านเนี่ยกลายเป็นคลี่ไปทั้งหมดเลยนะ <laughs> เรียบร้อยโอ้เดี๋ยวเด้งด้วยเอาละ คุยกับพ่อสวัสดีโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะตรวจแกอีกรอบหนึ่งก็ได้ Mister Smart Pants Smart Pants นี่คืออะไรวะมันเป็นสำนวนสักอย่างหนึ่งมั้ง24คอยดูนะ เอาละเราจะเริ่มแผงฤทธิ์แล้วนะฮะคือเราเนี่ยจะเปิดน้ำนะแล้วมันก็จะกลายเป็นคลี่เพราะเราเมื่อกี้เราแบบคลี่ใส่โครงข่ายน้ำในบ้านไปแล้วเรียบร้อยนะฮะเปิดไปแล้วก็เปิดแอ่งน้ำไปอีกเรียบร้อยเต็มบ้าน พ่อ ทำไมแกยังอยู่ที่นี่อีกเนี่ย อ้าว <laughs> พ่อเรายอมละไม่ต้องแบบคุยอะไรมากมายสแกนอีกรอบ27ไปทำงาน เอาล่ะทำการโทรหาเพื่อนนะฮะอย่าบอกนะว่าจะเอาเพื่อนมาแบบมาคลี่รถบ้านเนี่ยโอเคโทรศัพท์อยู่นี่แล้วเบอร์โทรก็อยู่นี่เลยมองไม่เห็นแป๊บหนึ่ง445123โทรหาเพื่อน เฮ้ย นายช่วยมาแบบ do me a favor หมายถึงแบบ มาทำงานให้หน่อยได้ไหมอะไรประมาณนั้นมั้ง favor ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า มาแล้วนะฮะจังหวะนี้เพื่อนเราอย่างเยอะ <laughs> ตัวเล็กซะด้วย <laughs> เต็มบ้านโอ้ กี่ร้อยวะเนี่ย เข้าแผนฉันแบบเป๊ะๆเลย <laughs> บ้านเต็มไปด้วยคลี่ ไปคุยกับพ่อกัน สวัสดี ไม่ อะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ว่ามันมีคลี่เยอะเกินไป เอาละทำการ เอาคลี่ไปใส่สระน้ำนะฮะ dialogue เดิมเลยนะ <laughs> dialogue เดิมกับไอ้ Need More Heat เลย ทำการเรียกวัว <laughs> แล้วทำเสียงวัวได้ด้วย จังหวะนี้นะฮะวัวมาแล้ว โม นั่นอะไรน่ะโม มีบางคนกำลังเรียกฉัน โม โอเคฉันมาแล้ว โอ้จังหวะนี้วัวเฮลิคอปเตอร์ <laughs> มีเสียงเอฟเฟกต์เฮลิคอปเตอร์มา โอ้ my god ไม่ได้คุยอะไรให้มากมายเต็มเต็ม วัวมันเยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย มันไปกินอะไรมาวะเนี่ยวัวตัวนี้ เละจังหวะนี้โม ทุกอย่างนี่เพื่อนาย ขอบคุณนะ ตู้ไหม ไม่ตุ้มแต่ลอยไปเลยโคตรเก่า หรือจะบึ้มโอเคไม่บึ้มไม่มันเลยเอาล่ะไปทำการคุยกับพ่อกันนะฮะเราสามารถจมได้ไหมโอ้เดี๋ยวเราสามารถจมครีได้ด้วยเอาล่ะคุยกับพ่อ สวัสดีครับคุณพ่อ นี่แกได้งานแล้วยังเนี่ย ยังไม่ได้เลยอ่ะแต่ได้โปรดเช็คครีผมด้วยเถอะผมไม่สามารถไปได้ ผมหมายถึงได้โปรดผมไปทำงานไม่ได้หรอกพ่อ 300ละ ไปทำงาน I will make the poop melt ประมาณว่าผมจะทำให้ครีมมันละลายอะไรเนี่ย คือยังไงอ๋อให้ทำการปิดหน้าต่างทั้งหมดในบ้านนะฮะเพื่ออบแบบกระแสครีในบ้านนะยิ่งพูดยิ่งอุจจาระเหลือเกินเอาล่ะ ปิดไปนะฮะ ปิดไป6บาน ยาวๆไป เรียบร้อยจังหวะนี้อบแบบสุดๆแล้วก็เปิดแบบโคมไฟ5อันเพื่อ ละลายครีแบบขั้นสุดอบขั้นสุดนะฮะจังหวะนี้ว่าแต่ไฟมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อมันเป็นสวิตช์ไฟใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ <laughs> นึกว่าเป็นแบบเป็นโคมไฟ lamp ไม่ใช่โคมไฟ lamp นะเอาล่ะใช่ไหมแล้วกัน เปิดให้หมดนะฮะจังหวะนี้บวกจะ500เยอะกว่าไอ้สระน้ำหลังบ้านอีกพ่อ สวัสดี อะไรเนี่ย <laughs> พ่อรู้แล้วว่าเราต้องทำอะไร เราไม่ยอมไปทำงานแน่นอน800แกก็รู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรอ่ะไปทำงาน มันไม่มีเหตุผลที่ยังอยู่บ้าน ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง พ่อ เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ผมเผลอกดข้ามเดี๋ยวคือผมนึกว่ามันต้องกดแค่ลูกศรถึงจะข้ามไปได้เมื่อกี้ผมไปกดกลางจอนะฮะมันข้ามเฉยเลยนะเอาเป็นว่าแล้วก็ไม่ยอมพ่ออยู่ดีนะแล้วก็ต้องไปทำการคลี่ใส่โซฟานะฮะ เป็นไอเดียที่สุดยอดมาก <laughs> เรียบร้อยโซฟาเต็มไปเลยแล้วก็ใส่ผมด้วยเรียบร้อย แล้วก็ทำการคลี่ใส่ตู้ทั้งหมดในบ้านด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเป็น combo ที่สุดยอดมากๆเลยนะเอาละตู้นี้ target เป้าหมายของเรา <laughs> เราสามารถปิดได้ด้วยฮะแล้วพ่อไม่คิดจะห้ามเลยเหรอ อ่ะ เละทั้งบ้านจังหวะนี้ แล้วไปหาคลี่มาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย เอาละ ในห้องเราจะมีอีกอันหนึ่งใช่ เรียบร้อย เฮือก แล้วก็คลี่ลงบนอาหารนะฮะนี่เป็นความอุจจาตาขั้นที่สองนะเอาล่ะ คลี่ลงกับข้าว และ ว่าแต่เราทำไมมันถึงมี4จานวะเนี่ยเราอยู่กันแค่2คนไม่ใช่เหรอหรือว่าเรามีแม่กับน้องชายด้วยหรือว่าพี่ชาย ไม่รู้แฮะ แต่ช่างมันแล้วกันคือมันกินไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เอาล่ะ พ่อ นั่นมันกลิ่นอะไรอ่ะนี่พ่อเพิ่งได้กลิ่นเหรอนี่มันเป็นกลิ่นครี่ที่ผมบอกพ่ออยู่นั่นแหละ แย่ไปอาบน้ำได้แล้ว และจากนั้นก็ไปทำงานสักที เกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะ คือตอนนี้ shower ไอห้องน้ำเนี่ยมันห้องน้ำออกมาเป็นครี่แทนแล้วอ่ะแทนที่จะเป็นน้ำปกติ อะไรนะ พ่อช่วยเช็คผมได้ไหมจะขอบคุณมากเลยถ้าทำแบบนั้น เอาล่ะเช็คอีกรอบหนึ่ง โอ้โห 2,000 ไม่ไปทำงานได้แล้วเด็กน้อย อะไรเนี่ย โอเคผมจะให้บทเล่นกับพ่อเอง เอาล่ะไปทำการหยิบดอกไม้ภายข้างนอกบ้านนะฮะมา10 อันนะเอามาทำอะไรเนี่ย หยิบมา จังหวะนี้นะฮะนี่คือ Need More Money ภาคใหม่ใช่ไหมเอ่ย <laughs> เอาดอกไม้ไปขายไม่ใช่เอาล่ะ หยิบมา10 อัน โอ้แล้วก็ดอกแบบนี้เลยเหรอแล้วก็ทำการคลี่ใส่ดอกไม้นะฮะเอาเข้าไป เฮือกเรียบร้อย แล้วก็หยิบมาเอาไปให้พ่อ เป็นบ้านที่ซกมกจริงๆเลยนี่มันสอนลูกกันยังไงวะเนี่ย สวัสดี สวัสดีในที่สุดงานเป็นไงบ้างพ่อเข้าใจผิดว่าเราไปทำงานใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมบอกพ่อทีหลังเอาดอกไม้ที่ไปก่อน ขอบคุณนะ โอ้โหกลิ่นแบบ 300% โอ้โหพ่อแบบอ้วกเลย อิวออกไปเดี๋ยวนี้ โอเค ยังไม่พอใช่ไหมโอเคโอเค ให้ไปทำการคลี่ใส่บ่อน้ำข้างนอกนะฮะบ่อน้ำเกี่ยวอะไรไม่รู้นะแต่เป็นบ่อน้ำแบบเนี่ย <laughs> บ่อน้ำไอ้สีทองนี้ ไม่รู้เขาเป็นสีทองละ เต็มเต็ม เรียบร้อย690เอาเดี๋ยว บ่อน้ำพังเลยเหรอโอ้โห <laughs> นี่มันเป็นการแบบพ่นคลี่ใส่บ้านตัวเอง แรงแบบนี่คือแรงไฮดรอลิกนะฮะโคตรแรง เอาล่ะพ่อ โอเคโอเค ฉันรู้แล้วว่าทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ วัดต่อไป 2,800 ไม่แกต้องไปทำงานเด็กน้อย เกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะ คือผมพลาดงานแล้วอะไรนะ แกต้องโดนกักบริเวณแน่นอน โอเคนั่นเป็นจุดที่ผมขีดเส้นเอาไว้ สำหรับอะไรแกรู้เลยไหมออกไปเดี๋ยวนี้ย้ายไปที่ประเทศไหนก็ได้ฉันไม่สนหรอกหรือไปที่ดาวสักดวงหนึ่งแบบว่ายูเรนัสหรือว่าที่ไหนก็ได้ ยูเรนัสเหรอ อ้าวจังหวะนี้นะฮะ final นะให้ทำการหยิบดวงดาวมาแบบมาชนโลกใช่ไหมนี่เชือกพร้อมนะฮะกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ไปแล้วทุกอย่างเพื่อความขี้เกียจ ดึงมา และ ตอน นี้ มันก็ จบแล้วโอ้โห ระเบิดเสียงอย่างดัง เละนะฮะจังหวะนี้ <laughs> นี่มันดวงดาวครีใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ยูเรนัสละ สแกนผมไปทีหนึ่งหน่อยพ่อ Error เครื่องบอก error too much poop ครีเยอะเกินไปแล้ว ฮะ ฉันว่าแกน่าจะอยู่บ้านได้นะวันนี้ เย้ขอบคุณครับพ่อ ไม่มีปัญหาลูก ก็แต่ทำไมพื้นมันสั่นอะ โอ้ ดาวไปแล้ว เรียบร้อยนะฮะ good ending โอ้ อย่างน้อยนายก็ไม่ต้องไปทำงานนะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ bad ending นะก็ ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะเพราะว่ามันก็ step เดิมนั่นแหละ step เดิมก็ไอ้พวก Need More Heat กับ Need More Kaoxd เลยนะฮะก็คือการไปแบบ ไป กดตรงนี้นะเพื่อที่จะขึ้นรถบัสไม่ใช่ขึ้นรถบัสหมายถึงว่าขึ้นรถไปทำงานนะซึ่งมันก็เหมือนเดิมอะก็คือแบบมันจะพยายามโน้มน้าวเรานะฮะว่าอย่าไปเลยนะแล้วก็ให้เรายืนรอประมาณชาติเศษนะฮะก็คือประมาณนั้นนะ <laughs> รอไปสักปีหนึ่ง
5 minutes later.
โอ้เมื่อกี้ผมทำการยืนรอประมาณ2 นาทีนะฮะก็พ่อเราบอกแล้วว่าเอาล่ะลูกไปกันเถอะ พ่อเตรียมตัวนานมากเลยอ่ะใช้เวลาตั้ง 2-3 นาทีเนี่ย เอาล่ะไปกันนะฮะไปสัมภาษณ์งานนะเอ๊ะเราก็ต้องแบบต้องนั่งกับไปกับพ่ออีกแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมพ่อมันบอกว่าให้เราไปเองอ่ะ คือยังไงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมแล้วกันนะฮะไปสัมภาษณ์งานเรียบร้อยแล้วก็ <laughs> เพลงมาเลย Bad ending คุณไปทำงาน แตก แล้วก็ ending ต่อไปนะฮะ คือ murder ending นะ โดย ending นี้เนี่ยง่ายๆเลยนะฮะ คือตอนที่เราจะทำการโทรหาเพื่อนก็ให้เราโทรเบอร์อื่นแทนนะฮะ คือเบอร์คนนี้นะ เป็นเบอร์แบบเบอร์ hitman ก็คือ 887221 ซึ่งเบอร์ทุกคนน่าจะเหมือนกันนะฮะ ก็สามารถทำตามคลิปนี้เลยนะ กดเบอร์เดียวกันอะเดี๋ยวเผื่อไม่แน่ใจ เราเดินกลับมาแป๊บหนึ่ง 887221 เรียบร้อยโทร นั่นใครน่ะ ผมต้องการให้คุณช่วย ผมไม่อยากไปสัมภาษณ์งาน แต่พ่ออยากให้ผมไป เพราะฉะนั้นคุณรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง เป้าหมายกันเหรอ ฟังดีๆนะ นายจะต้องรอจนถึงเที่ยงคืน และจากนั้นก็ยิงพลุขึ้นไปบนฟ้า ฉันจะได้รู้ว่านายอยู่ไหน และถ้านั้นสำเร็จ การสัมภาษณ์งานของนายก็จะจบลง โอเค โอเค ขอบคุณ เรียบร้อยนะฮะ ตัดเข้าแบบ Dark Ending นะ ไปนอนกัน เพลงมันจะแบบ เพลงมันจะ happy อีกเหรอวะเนี่ย พ่อจะตายนะ เอาล่ะ นอนกันนะฮะ มา เที่ยงคืนละ รอบนี้ไม่มีเพลง และพ่อเรานอนอยู่ด้วย เอาล่ะทำการยิงพลุกันนะฮะ ชี้เป้า hitman นะ Grab firework พลุเหรอ โอเคทำการหยิบพลุมา โอ้เดี๋ยวทำไมพลุมันหน้าตาแปลกๆวะเนี่ย เอาละได้มาแล้ว here we are แล้วก็ทำการจุดพลุที่ข้างนอก จุดตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อแบบคลิกซ้ายเฉย เป็นแบบกดจอเฉยนะ ถ้าเกิดในมือถืออ่ะ เรียบร้อยจุดพลุแบบว่าล็อกเป้าแล้วจังหวะนี้ว่าแต่ hitman อยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันถึงแบบมันสามารถเห็นพลุได้ด้วย รอ อูด <laughs> เสียงปืนอย่างดังเลย ไปเช็คที่พ่อ พ่อ พระพ่อ พ่อพูดอะไรหน่อยสิได้โปรดอ้าวพ่อตายไปแล้ว พ่อไม่นะ แล้วเราจะร้องไห้ทำไมวะเนี่ย แล้วก็สั่งเขามาเองไม่ใช่เหรอ <coughs> เอาล่ะช่างมันแล้วกันนะทำไมฉันถึงทำแบบนี้เนี่ย แล้วก็เรียบร้อยนะฮะ พ่อเราไปแล้ว แล้วเพลงอย่างเศร้าเลย Murder Ending โอเค แล้วก็ต่อไปนะฮะ คือ best ending นะ โดยวิธีการทำ best ending เนี่ยก็คือพอเริ่มมาแล้วนะฮะ ก็ไม่ได้ไปคุยกับพ่อนะ ก็ ข้าม dialogue ไปเลยทำการ คลิกรัวๆชึบชึบโอเค แล้วก็ทำการหาเหรียญมาสักอันหนึ่งนะฮะ ซึ่งเหรียญเนี่ยมันจะ spawn อยู่แบบสุ่มๆรอบๆบ้านนี้นะฮะ ก็ต้องไปทำการหานะ ซึ่งอาจจะอยู่ตรงชั้นหรือว่าอยู่ตรงนอกบ้านก็ได้ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ก็สามารถ ไปตามหากันได้ โอเค ผมหาสักครู่หนึ่งนะ
One eternity later.
นี่ผมเจอแล้ว <laughs> มันอยู่แบบหลังบ้านอยู่นี่เลยนะ อยู่แบบอยู่อย่างไกลอ่ะ คือบางคนนะฮะ ถ้าเกิดแบบดวงดีจริงนะ อาจจะอยู่ในบ้านก็ได้ ก็แล้วแต่คนนะฮะ ก็เป็นว่า พอเราได้เหรียญนี้มาแล้วนะฮะ ให้เราเนี่ยไปทำการโยนใส่ไอ้บ่อน้ำที่เราเพิ่งขรี้ไปเมื่อกี้นะ <laughs> เอาล่ะ โยนไปเลย ซึ่ง ending นี้นะฮะเป็น good ending นะ ก็อาจจะซึ้งเล็กน้อย เอาล่ะ มาอธิษฐานบางอย่างกันเถอะ ฉันหวังว่า ฉันจะไม่ต้องทำงานอีกต่อไปแล้ว ตลอดทั้งชีวิตของฉัน บ่อน้ำแห่งความหวังนะฮะ แล้วก็กลับไปทำการคุยกับพ่อกันนะ ซึ่งเพื่อให้มันได้อารมณ์นะฮะ ผมจะทำการปิดประตูนี้ก่อนนะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ไปทำการคุยกับพ่อกัน พ่อ อู้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะฮะ ก่อนจะคุยกับพ่อมันจะมีเสียงกริ่งมานะ ให้ทำการเปิดมาเลย อู้ สวัสดีครับพี่ พี่เป็นใครเนี่ย ลอตเตอรี่แมน เฮ้ย ตรงนั้นน่ะ ยองกิน มันหมายถึงเรามั้ง เป็นแบบเด็กน้อยอะไรประมาณนี้ สวัสดี พ่อของนายอยู่ที่บ้านหรือเปล่าอ่ะ ฉันมีข่าวที่ยิ่งใหญ่จะมาบอกเขา เดี๋ยวนะ เป็นข่าวสำหรับชื่อใครนะ มันเป็นข่าวสำหรับทอยเดอะทอย อันนี้เป็นแบบ username ผมนะ ถ้าเกิดเป็นคุณก็จะเป็น username คุณ นั่นมันผมนี่ นั่นมันเป็นข่าวสำหรับผม แน่ใจเหรอ ใช่ นั่นมันผมเอง ผมแน่ใจ โอเค งั้นก็ ฉันมาที่นี่เพื่อจะเซอร์ไพรส์นาย สำหรับการชนะลอตเตอรี่100 ล้านดอลลาร์ เย้ เดี๋ยวนะ แต่ฉันไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ย ฉันเป็นคนซื้อเอง อะไรนะ ทำไมอ่ะ ฉันจะต้องบอกแกสินะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ฉันเล่นลอตเตอรี่ในชื่อแกตลอดเลย เพราะฉันอยากให้แกชนะลอตเตอรี่ แล้วก็มีอนาคตที่สดใส ไม่เหมือนฉันที่ติดอยู่ในบ้านแบบนี้ และนั่นคือสาเหตุว่าทำไมฉันอยากให้แกไปหางาน นั่นมัน คุณพ่อใจดีมากเลย ผมรักพ่อนะ ผมจะไม่ต้องไปทำงานอีกต่อไปแล้ว เรียบร้อย best ending ถูกลอตเตอรี่เฉยเลย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆ นี่ฮะ best ending มันจะไม่มีปัญหาอะไรอีกต่อไปแล้ว โอเค และนั่นก็คือ 4/4 ending ของวันนี้นะฮะ ก็คือเป็นแบบ ending ทั้งหมดของเกมนี้นะ ก็ถือว่าไม่ได้มี ending อะไรเยอะมาก แต่ก็ถือว่าค่อนข้างสนุกอยู่นะฮะ แล้วก็ค่อนข้างน่าอุจจาตามากนะ แต่ก็ ending สุดท้ายนะฮะ ถือว่าค่อนข้างซึ้งพอสมควรเลยนะ เอาล่ะ ก็เป็นประมาณนั้นนะฮะสำหรับวันนี้นะ แล้วผมก็เพิ่งรู้ด้วยว่าไอ้คนสร้างแบบนี้นะฮะเป็นคนสร้างเดียวกับไอ้แมปไปซื้อนมนะ ซึ่งผมเคยเล่นแบบนี้เมื่อสมัยก่อนนะฮะ ก็สามารถไปตามมาดูกันได้นะ แต่มันก็แบบไม่ค่อยจะมีอะไรมากหรอกสำหรับแบบนั้นนะ ก็คือผมแบบไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะ ไม่ใช่เป็นแบบ all ending นะ โอเค ประมาณนั้นนะฮะสำหรับ Need More Poop ในวันนี้ก็ถ้าเกิดใครแบบมีความเห็นยังไงนะฮะ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็บ๊ายบาย